เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดขอนแก่น ได้เปิดเผยผลงานของ ดอกเตอร์ขจรอรรถพล พงศ์วิรินทร์ นักวิจัยของ AeM ซึ่งเคยเก็บข้อมูลและทำวิจัยสำรวจความคิดเห็นของพี่น้องประชาชน ก่อนการเลือกตั้งทั่วไปในพื้นที่ภาคอีสาน เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา ได้ย้อนกลับไปที่จังหวัดขอนแก่น ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และทดลองสำรวจความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในอำเภอหนองเรือและอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น หรือพื้นที่เขตเจ็ดเดิม จำนวน หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด คน และพบว่าพรรคเพื่อไทยมีคะแนนนำพรรคการเมืองอื่น ถึงแม้ว่าในปัจจุบันพื้นที่ดังกล่าว เป็นพื้นที่ของพรรคพลังประชารัฐ แต่สสพื้นที่เป็นของพรรคเศรษฐกิจไทย ทั้งนี้เพราะพรรคเพื่อไทยมีคนทำงานในพื้นที่